My little soda pop. You're all I can think of.
นี่มันความ รู้สึกอะไรกัน
Every thought I wake up. You're my soda pop.
อบอุ่นใจไปกับ KPop Demon Hunters หนังชั่วโมงครึ่งแต่ดูจริง 3 ชั่วโมง คือแบบมันต้องดูวนไปมา คือมันฮาออกตัวก่อนตอนแรกผมไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลย เพราะผมไม่ได้ฟังไม่ได้ตาม K-pop เลยครับ แต่ของดีมันก็คือของดีเพลงดีมันก็คือเพลงดีอะเนาะเปลี่ยนเพลงสักหน่อยเล่านิทานกันดีกว่า เรื่องราวของโลกที่ถูกเหล่าปีศาจแทรกแซง พวกปีศาจจะดูดวิญญาณของผู้คนไปเป็นพลังงานให้กับราชาปีศาจกวีมา จนในที่สุดก็มีกลุ่มคนที่ลุกขึ้นสู้ กลุ่มนักล่าปีศาจ เสียงของพวกเธอสามารถขับไล่ปีศาจได้ พวกเธอไม่ได้เป็นเพียงนักรบ ดนตรีของพวกเธอช่วยจุดประกายในวิญญาณ สานสัมพันธ์เข้าด้วยกัน จนสายสัมพันธ์ที่กลายเป็นม่านพลังกันปีศาจที่ถูกเรียกว่าฮอนมุน ในทุกยุคสมัยนักล่า3คนจะถูกเลือกให้มาทำหน้าที่นี้ต่อ เพื่อสร้างฮอนมุนที่ไม่มีวันถูกทำลาย ฮอนมุนสีทอง จนถึงยุคของพวกเธอ ยุคที่ปีศาจเลือกที่จะแทรกแซงด้วยวิธีใหม่ หรือคือวิธีเดียวกับนักล่า การฟอร์มวง pop star
You're my soda pop, my little soda pop.
ฉากฮาโคตรล้นเหลือฉากที่จริงจังก็ทำเอาสั้นลืมหายใจ แต่มันก็มีเรื่องเครียดอยู่ เรื่องเครียดแต่ผมมีเรื่องเดียว ผมเลือกตัว main ไม่ได้ <laughs> อุ้ยในใจผมมี3ตัวเลย อบอุ่นใจบน Netflix